โรงเรียนบ้านโพนเมืองมะทัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัยในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เรื่องเจ้าก้อนมหัศจรรย์ โดยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามครูที่ปรึกษาโครงงาน นางสาวสุดารัตน์แก้วขาว และนางสาวบุญล้อมกัญญาชาติ ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับปฐมวัย การรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล การเลือกซื้อ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การปลูกผัก การรักสุขภาพ คุณครูได้พาเด็กๆไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่สวนเกษตรในบริเวณโรงเรียนเด็กๆได้เห็นว่ามีการปลูกผักสวนครัวหลากหลายชนิด มีสวนกล้วย มะม่วง ฟักข้าว การเลี้ยงไก่พันไข่โรงเพาะเห็ด โดยคุณครูคอยกระตุ้นให้เด็กๆพูดคุยซักถาม สังเกตสิ่งต่างๆ และกลับมาเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นให้เพื่อนฟังที่ห้องเรียน เด็กๆเกิดความสงสัยเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ การปลูกผัก ผลไม้ให้เจริญเติบโตครูจึงให้เด็กๆช่วยกันเสนอชื่อสิ่งที่เด็กอยากเรียนรู้ และเลือกเรื่องที่มีคนสนใจมากที่สุดมาหนึ่งเรื่อง สรุปได้ว่าเรื่องที่เด็กอยากเรียนรู้มากที่สุดคือเรื่องเห็ด ครูร่วมสนทนาซักถามพูดคุยถึงประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับเห็ดของเด็กๆ และซักถามเพิ่มเติมว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เด็กๆอยากรู้เกี่ยวกับเห็ดอีก ให้ช่วยกันบอก และครูจะช่วยเขียนคำถามที่เด็กสงสัยลงบนกระดาษชาร์ตจากนั้นเลือกคำถามที่จะนำมาสำรวจตรวจสอบ โดยให้เหตุผลประกอบว่าทำไมเด็กๆจึงอยากเรียนรู้ในเรื่องนี้ คำถามที่หนึ่งมีเห็ดอะไรบ้าง จุดประสงค์เพื่อศึกษาชนิดของเห็ดที่พบได้ในท้องถิ่นของนักเรียน ขั้นที่หนึ่งตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ หลังจากที่เด็กๆและครูร่วมพูดคุยสนทนา เด็กๆสงสัยอยากรู้ว่ามีเห็ดอะไรบ้างครูจึงให้เด็กนำเห็ดมาจากบ้านคนละหนึ่งชนิด ที่สามารถหาได้ในบ้านของตนเอง ในตลาดร้านค้าทั่วไป นำมาโรงเรียนเพื่อมาศึกษาที่โรงเรียน ขั้นที่สองรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นทุกคน โดยแบ่งเด็กออกเป็นสี่กลุ่ม พูดคุยซักถามถึงชื่อเห็ดที่เด็กๆรู้จัก ให้แต่ละกลุ่มช่วยกันตอบชื่อเห็ดในกลุ่มของตนเอง เด็กๆให้ช่วยกันบอกชื่อเห็ดที่นำมาทั้งหมดมีหกชนิด พบว่าเด็กๆตอบชื่อเห็ดได้สี่ชนิด และเหลือเห็ดอยู่สองชนิดที่เด็กๆยังไม่รู้จัก ครูจึงให้เด็กๆช่วยกันอธิบายรูปร่างลักษณะของเห็ดที่เด็กๆยังไม่รู้จัก ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ จากการตอบชื่อเห็ดในแต่ละกลุ่ม มีเห็ดบางชนิดที่เด็กๆไม่รู้จัก ครูจึงให้เด็กช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะทราบว่ามีเห็ดอะไรบ้าง และสรุปร่วมกันว่าจะใช้วิธีการหาคำตอบดังนี้ หนึ่ง ไปถามพ่อแม่ที่บ้าน สอง ดูจากหนังสือ สาม ดูจากอินเทอร์เน็ต และ สี่ เอาเห็ดมาสังเกต ครูให้เด็กๆออกแบบวิธีบันทึกผลการทดลองและนำเสนอ โดยถามเด็กๆว่าเมื่อเราได้รับความรู้เรื่องเห็ดแล้ว เราจะมีวิธีการบันทึกผลอย่างไร โดยครูเขียนบันทึกสรุปลงบนกระดาษชาร์ต จากการพูดคุยถึงการเอาเห็ดแต่ละชนิดมาสังเกต ครูให้เด็กๆแต่ละกลุ่มช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าจะสังเกตและเปรียบเทียบอย่างไร สรุปวิธีการสังเกตเห็ดได้ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง เปรียบเทียบขนาด กลุ่มที่สอง การดูสี กลุ่มที่สาม การดมกลิ่น กลุ่มที่สี่ การสัมผัส ครูจึงให้เด็กออกแบบวิธีบันทึกผลการทดลองและนำเสนอ โดยครูถามเด็กๆว่าเมื่อเราสังเกตแล้วเราจะมีวิธีบันทึกผลอย่างไร และบันทึกคำตอบของเด็กลงบนกระดาษชาร์ต ขั้นที่สี่ การสังเกตและบรรยาย การหาชื่อของเห็ด ครูพาเด็กๆหาข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดทางอินเทอร์เน็ต โดยคุณครูช่วยอ่านให้ฟังและจดบันทึกให้ เด็กและครูไปหาคำตอบจากหนังสือในห้องสมุด โดยแต่ละกลุ่มให้หาหนังสือช่วยกัน แล้วนำกลับมาดูด้วยกันที่ห้องเรียน ครูให้เด็กที่ไปถามพ่อแม่ที่บ้านมาเล่าให้เพื่อนฟังที่หน้าชั้นเรียน นำรูปที่ปริ้นมาให้เพื่อนๆดู หรือคนที่ให้พ่อแม่จดใส่กระดาษมาให้คุณครูช่วยอ่านให้ฟัง การแยกชนิดของเห็ด ครูให้เด็กแต่ละกลุ่มนำเห็ดมาสังเกต โดยสังเกตลักษณะ ขนาด รูปร่าง สี และกลิ่นของเห็ดว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร โดยครูถามกระตุ้นให้เด็กสังเกต โดยใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ พร้อมทั้งให้เด็กบรรยายสิ่งที่พบตามวิธีการของแต่ละกลุ่ม ขั้นที่ห้า บันทึกผล เด็กๆบันทึกผลการทดลองตามวิธีการที่เด็กๆร่วมกันออกแบบไว้ โดยการวาดภาพและระบายสี เขียนชื่อเห็ดกำกับไว้ด้านล่างของรูป นำเสนอผลงานให้เพื่อนฟัง และนำผลงานไปติดที่บอร์ดแสดงผลงาน จากนั้นเด็กๆแต่ละกลุ่มนำภาพเห็ดมาติดลงบนตารางบันทึกผลการสังเกตและเปรียบเทียบเห็ดตามวิธีการต่างๆของแต่ละกลุ่ม ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล เด็กและครูร่วมสนทนาถึงคำถามที่เด็กอยากรู้ คือมีเห็ดอะไรบ้าง ครูให้เด็กทบทวนโดยการให้เด็กๆส่งตัวแทนออกมาเล่าว่าเด็กๆหาคำตอบได้โดยวิธีการอย่างไร และได้ผลการศึกษาอย่างไร เด็กๆช่วยกันสรุปผลการศึกษาได้ว่าเห็ดที่เด็กๆพบในบ้านและท้องถิ่นมีหกชนิดคือ เห็ดเข็มทอง เห็ดหอม เห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจิ เห็ดหูหนูขาว และเห็ดหูหนูดำ คำถามที่สอง ปลูกเห็ดอย่างไรจึงโตเร็ว จุดประสงค์เพื่อศึกษาเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของเห็ดที่ปลูกในภาชนะต่างกัน ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและชนิดของเห็ด รวมทั้งเด็กๆได้ไปดูโรงเพาะเห็ดของโรงเรียน เด็กบางคนมีคำถามต่อเนื่องว่า ถ้าเราไม่มีโรงเพาะเห็ด เราจะปลูกเห็ดได้ไหม แล้วเราจะปลูกเห็ดแบบไหน ปลูกเห็ดใส่อะไรจึงจะโตเร็ว ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กและครูสนทนาร่วมกัน ให้เด็กเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับการปลูกเห็ด และเด็กๆแต่ละกลุ่มช่วยกันเสนอความคิดเห็นว่าเราจะปลูกเห็ดอย่างไร เด็กๆเสนอมาหลากหลาย ครูจึงให้เด็กๆเลือกมาสองแบบ เพื่อเราจะได้นำมาเปรียบเทียบกัน ว่าปลูกแบบไหนโตเร็วกว่ากัน สรุปได้วิธีการปลูกสองแบบคือ ปลูกในตะกร้าและกล่องโฟม และตกลงร่วมกันว่าจะทดลองปลูกเห็ดนางฟ้า เพราะเห็ดนางฟ้าหาได้ง่าย และเคยเห็นในโรงเพาะเห็ดที่โรงเรียน ครูให้เด็กๆแต่ละกลุ่มคิดข้อสันนิษฐาน ถ้าเราเอาเห็ดนางฟ้ามาปลูกในตะกร้าและกล่องโฟมจะเป็นอย่างไร จะโตเร็วเหมือนกันไหม แบบไหนจะโตเร็วกว่ากัน เด็กๆแต่ละกลุ่มช่วยกันเสนอความคิดเห็น และครูบันทึกลงบนกระดาษชาร์ต ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูสนทนากับเด็กๆว่าเด็กๆมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร ถึงจะทราบว่าปลูกเห็ดในตะกร้าและกล่องโฟมแล้วจะเป็นอย่างไร จากนั้นครูและเด็กๆร่วมพูดคุย ศึกษาเกี่ยวกับการเกิดของเห็ด การทำก้อนเชื้อเห็ด ขั้นตอนและวิธีการปลูกเห็ดร่วมกัน สรุปวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ขั้นตอนในการปลูกเห็ดนางฟ้า เด็กๆช่วยกันจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ครูถามเด็กๆว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเห็ดนางฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงและเจริญเติบโต เด็กๆจึงช่วยกันเสนอวิธีการสังเกตและบันทึกผลการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้า สรุปได้ว่าเด็กๆจะสังเกตการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้าเป็นเวลาสามวัน และสังเกตจำนวนสามครั้งในตอนเช้าของทุกวัน เด็กๆช่วยกันเตรียมสถานที่ในการปลูก นำก้อนเห็ดและอุปกรณ์ในการปลูกมาปฏิบัติการปลูกตามขั้นตอนที่ได้ออกแบบไว้ โดยนำตะกร้าและกล่องโฟมมาเป็นที่วางก้อนเห็ด จัดวางก้อนเห็ดในแนวนอนเรียงซ้อนกันจนเต็ม ดูแลด้วยการรดน้ำเห็ดนางฟ้าทุกวัน โดยใช้ปริมาณน้ำที่เท่ากัน ให้มีความชื้นสม่ำเสมอ ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย และขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆแต่ละกลุ่มสังเกตการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้าที่ปลูกในตะกร้าและกล่องโฟม ครูคอยกระตุ้นให้เด็กสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในการสังเกต และเด็กๆให้คุณครูช่วยถ่ายรูปเห็ดนางฟ้าไว้ในการไปสังเกตแต่ละครั้ง เพื่อนำมาติดในแบบบันทึกผลการทดลอง เด็กๆแต่ละกลุ่มช่วยกันบอกสิ่งที่สังเกตได้ และครูบันทึกคำบรรยายสิ่งที่เด็กๆสังเกตได้ลงบนกระดาษชาร์ต เด็กๆบันทึกผลการสังเกตด้วยรูปถ่าย โดยนำรูปเห็ดนางฟ้าที่คุณครูช่วยถ่ายให้ในการไปสังเกตแต่ละครั้ง มาติดในแบบบันทึกผลการทดลอง เด็กๆวาดภาพการเจริญเติบโตของเห็ดนางฟ้าที่สังเกตได้ทั้งสามครั้งนำผลงานตนเองมานำเสนอให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนจากนั้นนำผลงานของเด็กไปติดที่บอร์ดแสดงผลงาน ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล เด็กและครูร่วมสนทนาถึงคำถามที่เด็กอยากรู้ว่า ปลูกเห็ดนางฟ้าอย่างไรจึงโตเร็ว ครูให้เด็กทบทวนโดยการให้เด็กออกมาเล่าว่า เด็กๆหาคำตอบได้โดยวิธีการอย่างไร และได้ผลการศึกษาอย่างไร เด็กๆร่วมกันสรุปผลการศึกษาได้ว่า เห็ดนางฟ้าที่เราปลูกในตะกร้า และเห็ดนางฟ้าที่เราปลูกในกล่องโฟม จะมีการออกดอกที่ต่างกัน โดยเห็ดนางฟ้าในตะกร้า จะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่า และออกดอกเห็ดได้เยอะกว่าเห็ดนางฟ้าที่เราปลูกในกล่องโฟม โรงเรียนบ้านโพนเมืองมะทันขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินทุกท่าน และน้อมรับฟังคำติชมจากคณะกรรมการ ขอขอบคุณค่ะ